คอนโดเงินเหลือเนี่ยคือการยื่นกู้คอนโดหรือว่ากู้ซื้อบ้านปกติเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันจะมีจุดที่แตกต่างก็คือว่าตัวคอนโดนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนลดหรือว่าส่วนลดเงินคืน ยกตัวอย่างเช่นว่า ราคายื่นกู้แบงค์นะครับกับราคาจริงที่ลูกค้าได้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันโดยราคายื่นกู้แบงค์เนี่ยจะต้องมากกว่านะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวโครงการหรือว่าขึ้นอยู่กับทำเลนะครับหรือว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรหลายๆอย่างรวมทั้งในส่วนของเครดิตลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าที่ศักยภาพสูงหรือฐานเงินเดือนสูงนะครับก็สามารถเลือกคอนโดที่มีส่วนต่างเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับคนที่รายได้ประมาณสัก 3-4 หมื่นก็อาจจะกู้ซื้อในราคาที่2ล้านบาท3ล้านบาทได้ หรือว่าถ้าเป็นคนที่รายได้ประมาณหลักแสนนะครับหรือว่าเป็นคุณหมอข้าราชการระดับสูงนะครับก็สามารถที่จะกู้คอนโดได้ราคาที่5ล้าน6ล้านนะครับซึ่งก็จะมีส่วนลดที่มากขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวขึ้นไปนะฮะทีนี้ส่วนต่างมันจะเกิดมาได้ยังไงนะครับ ราคาซื้อขายห้องสมมติว่าเราไปดูโครงการมาแล้วโอเคแจ้งกับเอเจนต์อะไรเอเจนต์มาโอเคชอบนะครับโครงการก็จะแยกสัญญาให้ระหว่างสัญญายื่นแบงค์นะครับกับสัญญาที่ลูกค้าทำกับโครงการเอง โดยจุดที่แตกต่างนะครับราคา ยื่นแบงค์ A ไปนะครับ ในราคาอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะครับกับอีกสัญญาหนึ่งเนี่ยแยกคนละฉบับกันนะครับโครงการจะเป็นคนทำกับลูกค้าเองนะครับราคาจริงให้อยู่ที่ 200,000 บาทเพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้า <coughs> ตกลงแล้วปุ๊บทางโครงการ ครับและแบงก์ก็อนุมัตินะครับสินเชื่อบ้านมาให้ในราคาอยู่ที่ 2,500,000 บาทพอโครงการรับเงินมาแล้ว 2,500,000 บาทแต่ยังไงนะครับแต่ว่าในส่วนของสัญญาจริงเนี่ยก็ตกลงกับลูกค้าอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่2ล้านบาทเพราะฉะนั้นเอา 2,500,000 บาทลบกับ2ล้านบาทก็จะเหลือส่วนต่างออกมาอยู่ที่ 500,000 นะครับนี่ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ส่วนต่างตรงนี้กลับไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเงินตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยราคาถูกด้วยเป็นดอกเบี้ยบ้านนะครับมิหนำซ้ำ 1-3 ปีก็สามารถที่จะรีไฟแนนซ์ได้บวกกับโปรโมชั่นแบงก์ต่างๆก็มีมากมายนะครับสรุป อาจจะได้ 1 คือคอนโดหรือบ้านเนี่ยที่ลูกค้าอาศัยอยู่เองก็ได้นะครับ 2 เราเปลี่ยนจากหนี้ดีเป็นหนี้เสียบางคนเป็นหนี้บัตรเครดิตก็เอาเงินส่วนต่างตรงนี้ไปปิดหนี้บัตรเครดิตหรือบางคนอยากได้รถก็เอาเงินไปดาวน์รถหรือว่าเอาไปใช้ทำธุรกิจอะไรก็ได้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของลูกค้านะครับ 2 สิ่งที่ได้ก็คือเป็นทรัพย์สินที่สามารถปล่อยเช่าได้ขึ้นอยู่กับทำเลนะครับ หรือปล่อยกางเกงกำไรได้ขึ้นอยู่กับราคาที่ดินนะครับแล้วก็ทำเลเช่นกัน 3 สิ่งที่ได้เลยนะวันนั้นนะครับก็คือเงินส่วนต่างที่ออกมาอยู่ในราคา 500,000 บาทนะครับอันนี้ก็ขอจบคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับว่าคอนโดเงินเหลือเนี่ยมาได้ยังไงถ้าลูกค้าคน ครับสามารถที่จะติดต่อเราได้หรือว่าต้องการประเมินวงเงินดีปรึกษาในเรื่องของเครดิตหรือว่าอยากได้เงินก้อนประมาณเท่าไหร่จากคอนโดเงินเหลือนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook นะครับคอนโดเพื่อการลงทุนนะฮะหรือว่า Facebook Ad ก็คือคอนโด siamrealestate หรือสามารถส่งรายละเอียดส่วนบุคคลรายละเอียดเรื่องของสลิปนะครับ สลิปใช้อย่างน้อย 3-6 เดือนนะครับแล้วก็เครดิตหนังสือบูโรนะครับสามารถที่จะประเมินวงเงินสินเชื่อได้ฟรีแล้วก็คัดเลือกแบงค์ให้นะครับในการยื่นกู้มาที่ Line ID siamrealestate นะฮะหรือว่าโทรติดต่ออยู่ได้ที่ 094-994-2896 นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะหรือว่าโทรติดต่อได้เลยนะครับ 094-994-2896 เราเปิดทำการตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับถึง 2 ทุ่มนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะฮะ